ริมฝั่งโขงนะครับ ของ ชายแดนเมืองเชียงแสนนี่เป็นเรือ เอ่อเพื่อ บรรทุกสินค้านะครับ ขึ้นไปมณฑลของจีน ไปเรื่อยๆนะครับ ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ นะกว่าจะถึงเป้าหมายก็โน่นแล้วครับ เจ็ดแปดวันกินในเรืออยู่บนเรือ อยู่ในเรือ กินบนเรือ อยู่ในเรือ เรือ เรือริมแม่น้ำโขงนะครับ สัมผัสบรรยากาศยามเย็นสวยงามนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆ เรือก็จะ มุ่ง ตรงไปยังประเทศจีนนะครับผ่านชายแดน สามเหลี่ยมทองคำไทยลาวพม่า ถึงช่องแคบนะครับ และไปถึงมณฑลของจีนเลยทีเดียว ขณะนี้ก็เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาครับ ที่เราเห็นนี่เป็นบรรยากาศสวยงามมาก แวะมาเที่ยวกันนะครับ เชียงแสนครับ
ไม่ถ้าลงได้ก็น่า